สวัสดียามแลงนะครับ หลังจากซ้อมดนตรีนะครับอ่าลงเพลงนะครับ ได้แล้วประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่า มื้อนี้นะครับเรามีเมนูนะครับเมนูยามแลงนะครับบ่รู้ว่าสิเป็นสิพาสัมภาษณ์นะครับ อาจารย์ใจมือแซกเฮานะครับ เป่าแซกเก่งเฮ็ดกับข้าวเก่งพร้อมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้
มาครับมามา มื้อนี้ได้ซอยจุครับมื้อนี้ว่าสิลาบเลือดเล็กน้อยกับอูเพีย
ซอยจุ โอ้ลาบเลือดบ่ครับ อูเพีย
ครับผม
นะครับ กำลังซอย
มากินข้าวแลงนำกันครับ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาให้เนาะครับเนาะเพิ่นค่าเนาะอยู่เนาะกินที่งานนักดนตรีเฮา
เอ
พอได้อยู่ได้อยาก
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปเบิ้งนะครับทางด้านเพียนะครับ เพียนะครับก็สิมีกุกนะครับ เมนูเพียนะครับ ก่อนเฮาสิกินนี่เฮาก็ต้อง อ่าพิถีพิถันเรื่อง ความสะอาดบ่ครับ
ครับมีเพียครับ
เพียนะครับ
ครับมันต้องมาต้องมาออกก่อนอาจารย์ กินหมูก็มี ทำมันเพราะว่ามันถ้ามันดิบแล้วมันก็
เอามาต้มก่อนบ่ครับ
แม่นครับทำนั่นเนี่ยมันร้อนๆก่อนเว้ลา
โอ อาจารย์บูดเฮานะครับพ่อครัวนะครับ เบิ้งนะครับ เพียนะครับ ลวกนะครับ
ครับ
ลวกต้มย่างดีนะครับ
แต่มันสุกนะครับอาจารย์
อืม ยุคโควิดบ่ครับต้องกินร้อนๆอย่างน้อยบ่ครับ
ครับ
ทางกัมพีอาจารย์ทินนะครับอาจารย์ทินกำลังล้างผักอยู่
กำลังล้างผักอย่างสะอาดครับ
นะครับซอยกันนะครับคนละไม้คนละมือ
แม่นครับได้กันครับทีมงานเดียวกันนะ
นะครับ ทีมงานเดียวกันซอยกันเฮ็ดนะครับ
ผักก็ต้องล้างให้สะอาดมันจึง
ผู้หนึ่ง
บ่มีเชื้อโรคครับ
ครับผม
เอาอย่างนั้นอย่างล้างอย่างดีเลย
เอาเพื่อนถึงหรอ อาจารย์เนี่ยได้อาจารย์มันกดด้วย
อืม นะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับทีมงานเดียวกันนะครับ หลังจากซ้อมดนตรีนะครับเมียนะครับ เราก็มีเมนูนะครับ อาจารย์เหลี่ยมเฮ็ดหยังมื้อนี้อาจารย์เหลี่ยม
ก็เลยเห็นนะครับขาซอยมันครับถ้ามันใส่จังเห็นเพิ่น
โอ้เป็นเป็นคนใส่เห็นปะ
แม่น ยืนให้กำลังใจอย่างเดียว
อาจารย์เหลี่ยมเป็นคนใส่เห็นปะ
เป็นคนถึงใส่ครับ
โอ้โอ้เป็นคนถึกใส่
คนรับคนรับใส่ครับ
คนรับใส่เป็นคนรับใส่นะครับอาจารย์เหลี่ยมนะครับ
ขามันใส่กัน
ฝี
อาจารย์น้ำปลาใช่ไหมผม
ไปเห็นเพิ่น
ฝีมือว่าท่านให้เขาขันมาแน่นบ่
แม่นครับ
ซอยจูนี่ต้อง ต้องคนฝีมือถึงครับขันมาถึงมันสีข้าวมันบ่
ก็ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ เดือดเดือดนะครับเดือดเดือด
น้ำปลา น้ำปลาใช่ไหมอาจารย์นะ
นะครับ น้ำปลาใส่หน่อยบ่
ครับ
แต่ก็แล้วแต่สูตรอาจารย์เด้ผมก็ นะครับเออนะครับ
ผมหาที่ปลาอาจารย์นะผม
มันอันนี้เป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมทั้งอ่า เอฟ ซี โอนมาให้นะครับ ให้ซื้อนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ ให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ
แม่นครับ
ให้ได้กลับขึ้นไปหมื่นเท่าพันเท่านะครับ นะครับ แล้วอาจารย์ที่เราซอยหอมเรามีเรามีแผนนะครับ <laughs> ซอยหอมนะครับเห็ดแก้วจุนะครับ ก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เนื้อสดนะครับ เอาคือฟักทุกแท้คือว่าฟักอาจารย์ใจ
ผสมกันครับ
ผสมกันติ
แมน
อ๋อ
เจียวบ่ เอา
นะครับ
เจียว เจ็ดเลย
ย่ำ ย่ำซ้อมกับซ้อมนักครับย่ำกินกับกินแบบแซ่บๆนะครับ
หัวไปเลย
หัว
หมอหัวดิ
หัว
หมอหัวหมอหัว
หัว
หอมนะครับหอม ฟังแต่เสียงเขียงหรอครับ <laughs>
ยังไม่กินเลย
อาจารย์ไพเกต
เขาเดี๋ยวบอกเขาไม่มีสิ กระทะหูนั่นน้อยๆไหม
เฮ็ดก้อยลาบเลียดนะครับเลียดสดๆน้ำลายแตกครับ <laughs> น้ำลายแตกน้ำลายแตก
จะเรียกเพชรเจ้าดินะ
หลายแตกหลายแตก
เห็ดแก้วมาซีมมาดู ข้าวคั่วข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วแก้วมีอยู่บ่แม่นติ มีแก้วบ่จานเหลี่ยม พริกผงอ่ะมีบ่ อันเดียวกันนี่ครับแก้ว พริกผงกับแก้วอันเดียวกันได้เลย เออนะครับอันนี้เห็ดแก้วเพียนะครับแก้วเพียที่กินกับซอยจุนะครับ
เจ้าอ่างครับอันเจ้าเจ้าอ่าง
ฮะ
เจ้าอ่างครับ
คือว่าแก้วอ่าง
เกียร์
เออ
ไม่เข้าใจ
เอาสนใจบอกเนาะ
เออ
เชียร์วะที่โอ
แม่
้ เชียร์
ใช่วะ
แก้วครับแก้ว
คิดว่านั่น
อาจารย์เอาเรื่องอะไรครับอาจารย์
เราเลยครับเอาเลยเอาเลยนี่นะครับ เขาใส่เพีย
นี่เอาใส่เพียให้แน่สิไปต้มซะนะ ไปลวก
นี่
ใส่เพีย
อาจารย์
ต้องล้างต้องล้าง
บีกับมีครับเอาบีใส่มา
เอาครับ
นั่นบี
อาจารย์เพียนะครับอาจารย์
ไอเหลี่ยมใส่บีหน่อย
เอาอย่าเอาอีกเอาอีก
ซอยกันครับมวนครับ
แมนซอยกันโอ้สุดยอดสุดยอด
ใส่นะครับ
หลับ จะหนีได้วะ
ใส่เลยครับใส่เลย
วันนี้เขียนที่ว่าใส่น้ำปลาเฮ็ดเฮ็ดจะได้เข็มตรงนั้น
อืม พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วอาจารย์ มันสิขมหมด
พยายามไปเข็มยามนั้นวะ
หอมใส่จังน้อยมานี่ มันนี่อาจารย์ให้กินเฮ้าวันนี้ครับสายธรรมาธรรมโมครับเพิ่นบ่กินดิบนะครับ เพิ่น
สายบดกินแดงฮะ
สายบ่กินแดงนะครับอันนี้อาจารย์ทำไมยังครับนี่
เอามาลวกครับเอามาลวกกันครับ
มาลวกนะครับ
ครับผม
มาลวกลวกใส่กระติกน้ำร้อนเลยสิครับ
โอ้ลวกกระถวยนะครับต้มน้ำเดือดก่อน ข้อแข็งครับกินบ่ได้ครับ
อ๋อ นะครับ
อันนี้ต้องสาย สายแดง
สาย กินบ่แดงเนาะครับเนาะ เพิ่นเสียน้ำร้อนแล้วครับ ก็สิลวกนะครับลวก
ครับอันนี้ลวกเอา อ่ะเดี๋ยวหน่อยน้ำเดือดกันครับ
น้ำเดือดจักหน่อยนะครับ ลวกก็สิไปกินกับแจ่วที่เราเฮ็ดมาเมื่อกี้นะครับ
แก้วผมเนี่ย
แจ่ว นะครับ หม่องกิน หม่องนอนนะครับ หม่องนั่งเล่นกับหม่องเดียวกันครับ
มองเดียวกัน
เออนะครับเอานะครับตอนนี้ น้ำร้อนเทใส่นะครับ นะเปลี่ยนสีแล้วครับ นะครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาจะก็ลวกซ้ำนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับเขาลวกทำนี่ครับ
น่าเปลี่ยน
เหนียวมันยา นะครับ
อ่ามาที่ครับวันนี้ ลวกแล้วก็จะมานั่งวงน้ำกันนะครับวันนี้ มาครับมา
เดี๋ยวชุบมือกดเด้อเดี๋ยวชุบมือกดเด้อเดี๋ยวจับใส่มือเปล่าเด้อ
จับเสียงมือเปล่า
หามยากหามยาก
ทำยักโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอียงไรบอกเลยเอียงไร เห็นเลยบัดบัดนี้อย่าบอกเลยเอียงไรโอ้ย
เห็นเบิดเลยว่ะเนี่ย เอ้ย
เห็นเหมือนเลยไป
พวกจับเสือมือเปล่านี่มักเอียงหูเนาะ
ใส่กำใส่กำ
อย่าเอียงอย่าเอียง
ผักหลายๆครับ
น้ำปลาไม่ต้องใส่ใส่อยู่ย่านเค็ม
เนี่ยครับไปเอามาจากบ้านดอนกอยนะครับสดๆ
แต่มันยังย่านเค็มอยู่
เชื่อมันเลยเชื่อไป
นั่นเปิดเองอีกแล้ว
เออแล้วมันจะเอียงเห็นแบบนี้เนาะตั้งจัดมาจัดมากัน เอียงมันการเห็นมันแล้วจัดมาจัดมา
โอ้นะครับเอาบ่อีกเจ้ารอบบ่ครับเทน้ำบอกลวกอีกเจ้ารอบบ่
จัดอย่างของแล้ว
เทเทออกเทออกข้างนอกเลยครับ
โอ้โห
ออกออกออก
เออลวกเจ้ารอบนะครับ
ออกแล้ว
เห็นน้ำเห็นหน่อยๆแล้วก็จะไปทันไหมเว้ยนี่แม่
พอได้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 ฟังมากันเอียงมากัน
นะครับ
เอาหาม ดูดูดู
กระเทียมโทนครับถือกันครับ กระเทียมโทนกระเทียมโทน นะครับโอ้ ครับ
ลงทุนหรือว่าเอียงสวยบ่ไหวบ่ไหว
เติมอีกรอบปะนะ <coughs> น้ำเฮียอาจารย์ไอ้ใจเฮ็ดน้ำเฮียครับเมื่อกี้นี่นะครับ
ใจใจคนนี้บ่ครับเนี่ย
คัน คันซอยกันแป๊บเดียวนะครับ คันซอยกันแป๊บเดียวก็ได้กินครับ อาหารอาหารสิงโตนะครับ นะครับ เอาละครับอาจารย์
ลองลองซิมแก้วเสิร์ฟมันรู้สึกว่าครับ
ซีมเจียวนะครับ <coughs> อันนี้เป็นการซีมเจียวนะครับ โน้น้ำลายแตกกันคนไทยกันไหน
ก็อย่าว่า
ถ้ายังไม่ใส่น้ำปลา
ก็อย่าว่าพอได้ที่เอาให้มันได้ที่ล่ะอย่าว่าพอเอาให้มันพอได้ให้มันได้
เป็นไงครับว่าได้ปะ ให้มันแซ่บให้มันแซ่บ <coughs>
ถ้าบอกพ่อเนี่ยแสดงว่ามันยังขาดอย่าว่าอย่าว่าพอได้พอดี
อาจารย์เหลี่ยมกำลังหาหมองลงครับ
จะบังอะไรไหม
ต้องหาอาจารย์ไงขึ้น
จะบังไหม
<coughs>
พอดีถ้ามาพอดีนะอย่าว่าพอได้นะ
เราใส่น้ำปลาด้วยนะ
นี่
อย่าอย่าพอแล้วพอแล้วใส่ ไม่เค็ม
โอ้
ไอ้เนี่ยแก้ไปเรื่อยๆเลย
นะครับ
มามากินข้าวกันเด้อ
บ่ได้ผ่านไฟเลยครับบัดนี้
เอ้าผมในบนนั้นบนใส่ละ
อยู่ในรถเขากินข้าวแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ไหว พักท้องพักท้องเรียกก็บอกพักท้อง
โอ้สุดยอดครับบรรยากาศนะครับ กำลังสีมาแล้ว
กินมาเศร้าได้ อืมกินมาเศร้าครับ
คนคือส่งหน่อยถึงมื้อนี้
เรียกกับเบิร์ดพักท้อง
เอิ้น
อาจารย์หวังเล่าบ่สบายติ
เต้ยเต้ยเต้ยลุกขึ้นกินข้าว
เต้ยเต้ยมากินข้าวเต้ย
มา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 
ได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวผมที่เกียรติอะไรที่ไหนยัง
มานั่งกินกันต่อ
นะครับ
ไม่ซุปก็มีเลย
สุกก็มี
จานน้ำใส่น้ำจาน
อ๋อใช่ไหม
ครับครับ
โอ้นะครับ
ไปอยู่
อันนี้ปากของเพื่อน
นี่
อันนี้ปาก
มาเตือนอะไรมา
ที่มึงเจียว
นี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ใช่ไหมผมต้ม
นักดนตรีเฮากินง่ายๆครับซอยกันเฮ็ด
ใส่ ต้มไฟปะ
เม็ดไม่ได้แบบ
เออมึงนี่พอดีได้ฝากสักพอดีแล้วสัก
แป๊บเดียว จานเหลี่ยมกินดีป่ะนี่เหลี่ยม
กินได้อยู่ครับกินได้
กินกินอยู่กินอยู่กินอยู่
เอาเอาไปขวาป่ะ
นิดนึงครับ ผมกินได้พอกินอยู่ครับบ่ได้
เห็ดก็ยังเอาไปขวาเนาะ
ผมกินได้อยู่
นะครับ
อันนี้ไม่ลาบบ่ใจ
นั่น
ขอหลอดไปแล้ว
ลาบลาบแล้วยังเอาไป คือบ่อันดีน้ำปลาคนใส่
มันมัน มันหัวด้วยใจมันมันมันหัว
ก็แง่เอา
เอามันหัว
โอ้ครับ
เอาเอาใส่นี่เนาะ
เอาครับไปหันเลยไปเลยมาเตะขาตั้งโลกทางตั้งเอาเยี่ยมมา
สดสด มาจานเตยกินน้ำกัน
นั่งเลย นั่งนั่ง
เราไม่กินพ่อบ่
แสดงกิจกรรมให้เบิ่ง
แสดงกิจกรรม
แต่ปลาเดียวใส่ได้ไง
โอ้นะครับนี่ของฝีมืออาจารย์ไพจิตรนะครับ
โอ้บ่มีกล่องบ่มีขากล่องตัดเนาะ
จังหวัดไทยของตั้งแต่สมัยจังบ่ได้
กินครับเริ่มแล้ว เริ่มซิมแก้วแล้วครับ <laughs> เป็นไงครับอาจารย์ไพจิตร เข้มมาคือเห็นหนังสั่น
โอ้หมอ
มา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 
นั่นแหละอาจารย์ดี
นี่ที่เด็ดทั้งนี้ครับที่เด็ด นี่ครับ รอยเลือด
เซลังซี่บ่ครับเลย
ฮะ
เซลังซี่
เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
เซลังซี่
ฮะ
ลังลังซี่ดี
บอกซาๆเนี่ย
ลังซี่
หลังซี่
ดีดี
หลังตอนซี่กับดีทำดี
โอ้หลังทันซี่ โอ้ย
นั่งรถไปถึงโคราชอย่างที่
โอ้ยหลังทันซี่ทันดีนี่
ใส่
โอ้ตาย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 
เฮ็ดลาบไปขวด
อ๋ออ๋ออ๋อมุกแป๊บดี
นี่ครับโอ้มุกการบ้าน
มุกก็อ๋อ
อ๋อใช่ไหม
นี่ร้อยเลือดไปครับ
นั่งรถทอดโคราชก็เป็นอ๋อ
อยู่บุรีรัมย์จะไม่ดีกว่า
มื้อนี้คนหน่อย มันป่ะครับ
แม่นครับบุคลากร
บางคนก็กินข้าวแล้ว
กินเขาแล้ว
เออ
ส่วนหนึ่ง
บางคนก็
นั่นก่อน
จะบอกจะไปสามนาทีเนาะเขาผ่านผ่านนาทีครับผมเห็นเขามากิน
<laughs> มันไกลด้วยครับใครตัวไปมาบันดินดำ
อืม
โอ้นะครับ เดี๋ยวมือหลังนะครับ มือหลังมือหลังสิเอาขาตั้งกล้องนะครับ คนอาจสิหลายกว่านี้นะครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศการกินนะครับ ซอยการเฮ็ดแป๊บเดียวนะครับ บ่ถึงอ่า ยี่สิบนาทีนะครับก็ได้กินเขาก็ได้อิ่มแล้วนะครับ
ยี่สิบนาทีครับเครื่องในเนี่ยจันใจเขาท้องเบิด
<laughs> ฮอดบ่ฮอดสิบนาทีครับเมื่อแล้วเครื่องในนะครับ
ตับ
บ่มีเลยครับ
เพราะว่า ผมรับงวดไตบ่มีตับพุ่นน่ะ
หาเราไปปลูกตรงนี้
แซ่บหมูมีแต่คนกินคำใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมื้อหลังนะครับตั้งสิอ่าเอาคลิป สดๆเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ขออนุญาตนะครับจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะครับพอกันคลิปหน้านะครับ
อัพที่อัพแล้วอัพได้หกโมงเลยไม่ได้อยู่